อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะเว้ยก็อยู่กับใน mod ที่มีชื่อว่า Lycanites Mobs กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ในคลิปนี้ ผมก็จะไปทำการจับ monster กันก็จะเป็น monster เจ้าชูปาคาบ้านะฮะก็แล้วผมก็ไปเจอสิ่งที่น่าสนใจนะฮะแต่ผมจะพาไปดูแล้วกันว่ามันคืออะไรนะฮะ เดี๋ยวผมขอเตรียมอันนี้ก่อนนะฮะเป็นไออาหารของมันอ่ะมันคือไอ breed trees อันนี้ไงเตรียมมาเลยฮะ เอาวางไว้ตรงนี้เลยละกันนะแทนไฟไปฮะไป let's go แล้วผมก็มีเป็นรถรางครับผมก็เอามาไว้ ทำ bug นะฮะมันสามารถทำ bug ได้ฮะเอาผมเลยหรือเปล่าเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนี้ <laughs> ผมขุดหลุมเอาไว้ฮะเป็นทางลงไปในถ้ำอีกถ้ำหนึ่งตรงนี้ฮะถ้ำเยอะมากแถวบ้าน ผมก็จะวางเป็นรางไว้ตรงนี้แล้วก็เป็นรถรางนะฮะแล้วก็ทำมานี่วางไว้แบบนี้เลยฮะไอ้ ใบไม้ <laughs> คิดนานมากเลยโอเคแล้วก็กดนั่งแล้วก็นี่ฮะ มันคือเสียงไอ้พวกนี้แหละที่ผมบ่นว่ามันคือเสียงอะไรตรงนี้ฮะก็คือนี่แหละมันเป็นจุด spawn เลยฮะมันเป็นบ่อเกิดของไอ้พวก monster พวกนี้นะฮะ มันเป็นบ่อเกิดไอ้ตัวใน biome หิมะนะเนี่ย มันเป็นปีศาจหิมะเฮ้ย <laughs> มีไอ้ตัวที่เกิดนะมันคือวิดิโก้ป่ะเนี่ยผมจำไม่ผิดมันคือวิดิโก้นะฮะ ซึ่งเราสามารถจับไม่ได้เพราะว่ามันเป็น undead นะเป็นพวกแบบเผ่า undead เราจับไม่ได้ <laughs> โอเค มาฮะผมเจอแล้วนี่ไงเป็นขั้นแบบขั้นพิเศษฮะขั้น violet หรือเปล่าเนี่ย โอ้แม่งเป็นสีตัวสีม่วงๆฮะมาสิ โอ้มันตีด้วยฮะ โอเคเรียบร้อยฮะ tame เสร็จสิ้นแล้วตอนนี้ เราได้มาหนึ่งตัวฮะเจ้าชุบคาบ้าผมก็เจอเยอะนะมันเป็นสีเขียวอีกตัวหนึ่งอ่ะผมอยากได้มากโอเคเฮ้ยนี่คืออะไรเนี่ย เหมือนจะเป็น item ปะเป็นมือไอ้ผีอ่ะหรือเปล่าฮะโอเคเก็บนี่ก่อน แล้วก็เตรียมไฟมาไว้ปักไว้เดี๋ยว monster เกิดเดี๋ยวพวกซอมบี้ creeper เกิดนะฮะ แล้วก็สั่งให้มัน passive ก่อนประมาณนี้ฮะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะไปทำการจับอีกแล้วกันนะฮะ ขอเก็บก่อนเก็บไว้ก่อน <laughs> เก็บไปฮะ ไป let's go ผมเหมือนจะเห็นมันอยู่แถวนี้นะอีกตัวหนึ่งอ่ะ มีป้าตรงนี้โอเคแต่ต้องปักไฟอ่ะเดี๋ยวขอทำทางขึ้นก่อนเอาไว้หนีอะเผื่อแบบวิ่งหนี monster ตัวอื่นเอ้ย creeper มาสิมาสิมาสิ มาเลยระเบิดเลยเพื่อนระเบิดเลยนั่นแหละโอเคฮะแต่ขอเก็บนี่ก่อน เฮ้ยแม่งมาจากไหนเนี่ยไอ้นี่ไอ้ผีเนี่ยมาจากไหนเนี่ย เย้ยเย้ยเย้ย นี่ไงมาสินายอ่ะนายตีเบามากเลยโอ้ยตีไม่โดน เรียบร้อยฮะต่อเป็น Ender Pearl โอเคเก็บมาก่อนต้องการมากๆฮะ เพราะว่าเราใช้ไปเยอะมาก ผมลงไอ้ mod item physics นะ โอเคเฮ้ยเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว เป็นตัวสีเขียวเฮ้ยเลือดมันเยอะนะตัวสีเขียวเนี่ยไอ้ขั้น Wild Dance เนี่ย เลือดเยอะกว่าไอ้ขั้น Violet อีกเยอะเลยฮะ โอ้โอ้แป๊บแป๊บ <laughs> โอเคเราเทมุ้ยโอ้โหกินเยอะว่ะ แล้วก็กัดโคตรแรงฮะกัดแรงมากๆแล้วมีเสียงตัวอะไรหรือเปล่า หรือว่าเสียงไอ้ตัวนี้ <laughs> หลอนเสียงฮะ โอเคเอาเป็น soul stone กดใส่ไปเลยเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ทำการสั่งให้ passive ก่อนละกันประมาณนี้แล้วก็เก็บนะต้องเก็บ แล้วผมจะทำการสำรวจถ้ำละกันในตรงเนี้ยโอเคเก็บไปเลยฮะได้มา2ตัวแล้วฮะ2-4แล้วฮะ แต่ขั้น Wild Dance มันจะโหดกว่านะฮะ โอ้โหผมเจออีกแล้วฮะเป็นขั้น Wild Dance แต่ผมไม่เอาแล้ว <laughs> เราพอแล้วฮะ เราแค่อย่างละตัวก็พอแล้วมาสินายตีเลยฮะเราขอแบบฟาร์มเอาเฮ้ย <laughs> ตกไปแล้วไม่ จะเอาเนื้อซะหน่อยนะต้องการเนื้อมากๆในถ้ำนี่คือไอ้พวกนี้เกิดกันเยอะมากไอ้ชูปากาบ้าเนี่ย เฮ้ยเหมือนมีเสียงผีป่ะ โอเคเดี๋ยวทำการเสกลูกน้องก่อน ผมไม่ไว้วางใจใน mod นี้ฮะในถ้ำนี้ด้วย มันมีเสียงอีกอ่ะเสียงไอ้ชูปากาบ้าเนี่ย มีปะอ๋อนั่นไงเจอแล้วฮะมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันมาไวมาก spawn แล้วก็ตีไปเลยนั่นแหละ ผมมันตีใส่ golem ผมแบบ damage แรงมากอ่ะ มันโหดนะไอ้ตัวเนี้ยโคตรโหด โอเคบล็อกไว้ก่อน แรงแรงจริงเรียบร้อยฮะเรามีดาบ diamond ไงมันแรงกว่าอยู่แล้ว มาเดี๋ยวต้องไปหาเสียงไอ้ผีพวกนี้อีกฮะ ต้องการ Ender Pearl ไงอย่างมาก เฮ้ย เสียงอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ปะเนี่ย หรือว่าทางนี้ปะมันมีทางไปฮะทางนี้ เหล็กนี่ผมยังไม่เอานะผมมีเยอะแล้วที่บ้าน <laughs> เหล็กเยอะมาก โอเคเดี๋ยวกลับไปที่เดิมฮะ เหมือนมันจะหยุดแถวนี้เสียงมันอะโอเคขุดไปเลย <laughs> ผมมีแบบ buff นี่อยู่ buff ขุดไวนะฮะผมก็ใช้คำสั่งนั่นแหละเอฟเฟกนะฮะ แบบใช้คำสั่งทับเอฟเฟกอะให้มัน มีเอฟเฟกนะฮะ โอเคเดี๋ยวขุดไปเลยฮะตรงนี้ว่าเนี่ยเสียงอะเอ้ยโอ้ไปทางออกนี่หว่าแล้วก็มีไอ้ชูปากาบ้าอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวฮะเป็นตัวธรรมดา ผมไม่เอาฮะมันเลือดน้อยเกินอะ มันมาปะเนี่ย <laughs> มาไม่เอ่ยนาย เหมือนจะไม่มานะโอเคแต่ผมหาเสียงก่อนนะมันคือเสียงตัวอะไรเนี่ย เสียงมันโคตรน่ากลัว โอเคฮะก็ตัดคลิปก็มาตรงนี้แล้วกันผมก็กลับไปที่บ้านแล้วก็ไปเอาพวกของเพิ่มเติมมานะฮะ โอเคเดี๋ยว ต้องหาทางลงไปอ่ะมันอยู่ตรงเนี้ย โอ้ย โอ้ยนี่ไงมันมาแล้วเดี๋ยวก่อนนะ มาซิมาซิแหลกด้วยแหลกด้วยเดี๋ยวก่อนทำไม frame rate มันตกเนี่ย ตีหน้าเลยเรียบร้อยตายฮะ เพราะว่ามันสู้ง่ายมากไอ้ผีตัวเนี้ย สู้โคตรง่ายเลย เดี๋ยวขุดหาทางทำบั๊กก่อนแล้วกันนะ โอเคฮะเดี๋ยวเอาเป็นอันนี้ มาเตรียมไว้ก่อน แล้วก็วางรถรางตรงนี้วางใบไม้ปาบก็ให้แล้วก็ กดขึ้น มันมองไม่ได้มันอยู่ลึกเกินนะ ผมต้องขุดลึกลงไปปะ เดี๋ยวลองขุดลึกลงไปดูฮะทุบนี่มาก่อน นี่เก็บไปก่อนนะฮะแล้วก็นี่มาเตรียมไว้แล้วก็ต้องทำทางลงไปอีก ลึกๆหน่อยละกัน สักตรงนี้อ่ะ มันจะโผล่ทะลุมาปะเนี่ยมันเป็นเสียงผีดำๆอ่ะ โอเคเดี๋ยวต้องวางอันนี้ก่อน <laughs> แล้วก็เอ้ยจะกดนั่งทำไมก่อนแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กดนั่งฮะ มีปะ มันไม่เห็นนะมันอยู่ตรงนี้มันคือตัวอะไรไม่รู้ผมเห็นอยู่นะ โอเคเดี๋ยว ทุบนี่เลย ต้องขุดลึกไปอีกอะ โอเคเดี๋ยวทุบรางมาก่อนละกันนะฮะแล้วก็ต้องลงไปอีกชั้นหนึ่งอะ สักตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็แบบนี้ฮะ เราก็ทำการวางไปเลย แล้วก็ใบไม้ปรับก็ให้ดูสิ นี่ไง มันคือบอสหรือเปล่าเนี่ย มันคือลูน่ากรูนหรือเปล่า ลูน่ากรูนะฮะ มันคือบอสผีแน่ๆเลยว่ะมันเป็น mini boss นะ เฮ้ยผมว่าได้อยู่นะคลิปนี้คือมาสู้กับ mini boss แล้วกัน ผมจะไม่ผิดมันคือ mini boss ในตัวนี้ไอ้ตัวสีฟ้าเนี่ย โอเคผมจะทำการขุดไปหามันนะฮะมันจะตีแรงกว่านี้ผมว่าตีแรงว่ะ จะไหวหรือเปล่าวันนี้คลิปนี้จะตายโชว์หรือเปล่าฮะ <laughs> ต้องมาลองดูป่ะผมไม่แน่ใจว่าจะตีแรงหรือเปล่านะ เนี่ยชื่อมันขึ้นตรงนี้แล้วต้องขุดไปหาแล้วฮะจัดไป อย่าเพิ่งนะเพื่อนมันไม่ทะลุมาหาเราหรอ ปกติคือมันจะทะลุมาหาแล้วนะเฮ้ยถึงละ ยังไงดีวะเนี่ย จะสู้ได้หรือเปล่าฮะ มันต้องลองว่ะมันต้องแบบลองดูฮะ โอเคเดี๋ยวต้องทำทางดีๆอ่ะ โอเคขุดไปก่อน จะหาทางลงแบบไหนมันมีทางลงอ่ะถ้าเกิดโดดไปที่ผมไม่กล้าจะโดดนะดิ กลัวมันตีแบบแรงอ่ะ โอเคกินก่อนกิน <laughs> เผื่อไว้ก่อนเลยนี่ผมเอาเนื้อมากะมาด้วยเตรียมมาเลยฮะเนื้อมากะ โอเคเดี๋ยวทำการตีได้ปะ มันตีไม่ถึงกันแล้ว <laughs> มันตีไม่ถึงนะ โอ้โหเลือดมันโคตรเยอะแล้วป่ะ ผมแม่งเลือดเยอะมากเมื่อกี้นี้โอ้โหเลือดเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหโอเคครับผมตีมันก่อน เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตีทำไมผมมันมืดอ่ะ นี่ผมมี night vision นะผมใช้คำสั่งมานะ เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วฮะ ติดไบเหรอติด blindness เหรอ โอเคมันหายทำไม skill ผมมันเอ้ยเอ้ยแป๊บนึงทำไม <laughs> ไอ้ night vision ผมหายอะ skill เนี่ยผมตั้งมัน infinity นะเฮ้ยมันหายได้ไงอะ โอ้โหไอ้ตัวนี้มันตีแล้วไอ้พวก skill buff ผมหายเหรอ เฮ้ยขี้โกงกันนายมันตีแล้วที่ buff ผมหายเลย อะไรวะเนี่ย ผมเหลือแค่ไอ้ buff นี่แหละฮะ buff ไอ้ขุดไว โอเค summon ลูกน้องเพิ่มแล้วกันนะมาช่วยหน่อยสิเลือดมันเยอะเกินอ่ะไอ้ตัวเนี้ย ผมเมื่อกี้คือมันตีแล้วเอฟเฟกต์ผมหายเลย <laughs> ไม่ โอ้แม่ง โคตรโกงเลยนายอ่ะ ตีไม่ถึงอ่ะมันอยู่ตรงไหนในตัวมันเนี่ย เฮ้ยเอาหายไปแล้วเอ้ยโอ้มันล่องหนได้เหรอ มันคือ mini boss นะฮะ คลิปนี้ มี content ละ มี content สักทีนะแบบปกติคือผมแบบไม่ค่อยมี content เลยแต่คลิปนี้คือมีละ จัดไปเลยฮะเอาหายไปอีกละ อยู่ไหนเนี่ย ชื่อตรงนี้เอออย่าร้องหนที่เราเห็นนะเพื่อนเราเห็นชื่อนาย ตีแต่โอ้โหมันตีแรงอยู่เหมือนกัน ต้องระวังนะมันตีแรงอยู่ โอเคทำการ summon เพิ่มเลยจัดไปพวกนายตีมันเลยน่ะตีมันให้ทีสิเราตีไม่โดนอ่ะ ตบหน้าตบหน้าโห hitbox มันอยู่ไหนเนี่ย ผมหา hitbox ไม่เจอฮะ ผมทำการขุดก่อนทำทางโล่งๆก่อน ผมว่าต้องไปติดบล็อกสักบล็อกนึงเนี่ย โอเคตีโดนละ มาเลยนายมาเลย เฮ้ยมันตีไม่โดนอ่ะโอ้ยบล็อกก่อนอุ้ยแรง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 จริงแรงจังนะฮะโอ้โหมันตีรัวๆเลยว่ะ แล้วไอ้ golem ไอ้นั่นผมตีไปเนี่ยไอ้ปีศาจหินเนี่ย โอ้โหแรงแรงแรง เดี๋ยว summon เพิ่มก่อน summon เพิ่มเร็วโอเคชาร์จพลังแล้วก็ไปเลยนะฮะ ไปตีมันตีมันตีมันนั่นแหละตีมันเลยพวกนายลุมตีลุมตีเรามีลูกน้องเยอะไง เรามีสมุดอยู่เยอะนะฮะ มันตีติดไบอ่ะติดไบเน็ตฮะ ตีหน้าตบหน้าตบหน้าไปแล้วบล็อกด้วยบล็อกด้วย แล้วก็ทำการ summon เพิ่มแล้วกันนะฮะ ไปเลยพวกนาย โหมันอึดอะเลือดมันเยอะอะ <laughs> มันจะตายไหมเนี่ยมันจะตายกี่นาทีวะเนี่ยโหผมว่าคลิปนี้น่าจะนานแล้วก็ต้องตัดอีกเยอะเลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหทำไมตีเข้าทีละ2 damage แล้วเนี่ย เฮ้ยมันหนีแล้วมันเริ่มจะหนีแล้ว เฮ้ยอย่าหนีมันนะ เราขอฆ่าก่อน อยากได้ของอ่ะ มันเกือบตายแล้วฮะอีกแค่นิดเดียวเดี๋ยวก่อนปักไฟก่อน แล้วก็เดี๋ยวต้องทำการขุดไอ้ตรงเนี้ยทิ้งก่อนมันติดไอ้ตรงเนี้ยดิ มันชอบติดไอ้พวกบล็อกไว้พวกผีพวกนี้ฮะ เฮ้ยมันใกล้ตายแล้วเอาเรียบร้อยฮะเอาขวานที่ทุบตายเลย แล้วก็เหมือนผมจะได้ของปะ เหมือนจะเป็นอันนี้ฮะอ๋อมันคือ Undead Soulstone เนี่ย ผมจำไม่ผิดก็คือมันใช้ทำการ summon บอสนะฮะก็คือไอตัวอามากาลิสนะฮะมันใช้ทำการ craft อะ โอเคก็ตัดคลิปกันมาที่บ้านเลยดีกว่านะฮะก็ตอนนี้คือนะ ใช้คำสั่ง warp มาก็คือใช้แผนที่ warp มาที่บ้านนั่นแหละแล้วก็ไอ้ soul stone นี่คือมัน คือไอ้ของ undead อะก็คือมันสามารถทำการ craft ได้นะฮะ craft เป็นที่ summon บอสนะก็คืออันไหนแป๊บหนึ่งขอหาก่อนละกันมันคืออันนี้สีเขียวนี่เลยฮะมันคือที่ spawn บอสอามากาลิสนะฮะซึ่งมันต้องใช้นี่มันล้อมแบบวงแบบนี้ฮะ มันคืออะไรเนี่ยอ๋อ cobblestone แล้วก็ obsidian ป้ายนี้ โอเคมันคือ obsidian นะก็ต้อง craft แบบนี้ถึงจะสามารถสู้กับเจ้าอามากาลิสได้เป็นบอสสุดโหดนะฮะใน mod Lycanites Mobs อันนี้นะฮะ แต่ว่าผมจะทำการสู้กับไอ้ตัวนั้นดีแบบว่าไอ้ตัวบอสจากนรกแล้วก็บอสที่มันเป็นปืนกลนะผมว่าผมไม่อยากจะสู้อ่ะผมจะอยากสู้แบบแต่อามากาลิสอย่างเดียวก็พอแล้วฮะเพราะว่าผมกลัวมันจะ lag อ่ะ เพราะว่ามันต้องไป spawn ในนรกไงไอ้ตัวนรกกับบอสนรกอ่ะผมก็ไม่แน่ใจว่าในนรกมันจะ lag หรือเปล่านะ โอเคผมว่าผมจะทำการแบบโปรเจกต์นี้คือผมจะสู้กับแค่บอสอามากาลิสตัวเดียวก็พอแล้วฮะแต่ว่าของก็คือยังไม่พร้อมไงตอนนี้ เมื่อกี้คือนกสีแดงปะอยากได้ปะ เตรียมมันนี่ก่อนแล้วกัน มันมีมังกรด้วยมังกรนั่นน่ะไอ้มาล็อกอะ ไงดีวะเนี่ย โอเคทำการเสกเจ้า Beholder มาขี่เล่นแล้วกันคลิปนี้ โอเคฮะนี่ไงเจ้า Beholder โอ้โหแม่ง lag อะไรวะเนี่ยเฮ้ย monster เกิดอ๋อไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวก่อนเราถอยมาก่อนเฮ้ยเอ้ามันไป ใส่ skill โดนไอ้มากะแม่งลอยได้ไอ้ตัวนี้นี่เดี๋ยวก่อนนะนาย ไปเลยอย่าใช้ skill แถวนี้ดิโอ้โหแม่งมากะผมมันจะหนีวะเนี่ยโอเคยังอยู่ที่เดิมนะ ปะโถเว้ย โอเคตรงนี้เหมือนจะมี spider อยู่นั่นก็ทำการกด X นะฮะกด X คือมันจะใช้ S skill ของมันนะไอ้ Beholder เนี่ย skill ไอ้คลื่นพลังอันเนี้ยฮะโคตรเท่เลย เท่มากๆ แม่งแรงอะแรงมากฮะ ผมไม่ทำลายบล็อกได้แบบจัดจ้านมาก ตายฮะแมงมุม ก็ถือว่าได้อยู่เลยฮะ skill ของ Beholder โอเคผมเจอเจ้า Beholder ว่ะผมว่าทำการฆ่ามันทิ้งแล้วกันมันจะ drop ของดีปะเนี่ยอยากได้ของจากตัวมันอะ เฮ้ยเอาแล้วผมโดนอะไรเนี่ย skill อะไรเนี่ย อ๋อ skill บอลมันเหรอ มาสินาย มันต้องใช้แบบชาร์จเนี่ยพลังไอ้ตัวนี้มันสามารถหลบได้ฮะมันหลบได้ง่ายๆไอ้บอลอันเนี้ย มันช้าอยู่ มาสิเอ้ยไม่โดนว่ะตีไม่ถึง ตีไปแต่ก็หลบฮะหลบ บอลมันด้วยบอลมันแรงมาก โอเคเนี่ยมันสามารถหลบได้แบบง่ายๆไอ้ skill ของมันน่ะ ตีไปเลยนี่มันเกือบตายแล้ว แล้วเหมือนตัวอะไรมาด้านล่างน่ะ โอเคเฮ้ยมันมีตัว ต้นไม้มาด้วยว่ะไอตัวดูดนะไอตัวดูดเลือด เฮ้ยอย่าเพิ่งมาแจมสินายอ่ะมาสิไม่โดนว่ะพูดโดน skill มาแล้วฮะโดนดูดแล้วติดพิษผมเกลียดไอตัวนี้มันติดพิษมากอ่ะ มันโคตรน่ารำคาญเลยตัวติดพิษเนี่ยฮะ มาเดี๋ยวต้องเจอลูกน้องของเรานะไปเลยนายนั่นแหละเกิดด้านหลัง <laughs> วับมันด้านหลังตีมาเลยเจ้าโกเลม ตี โอเคฮะนี่ตีไปแล้ว ตีปุ๊บมันตกเลยมันติดหนักนะ โอเคเดี๋ยวลงไปตีมันก่อนโอ้ยโหตัว skill มัน แรงมากโคตรแรง มาซิ summon เพิ่ม ไปเลยเอาเฮ้ยหายเอา <laughs> เพิ่งมา เพิ่ง spawn มาเหรอ โอเคฮะตีมันตีมันตีมันนั่นแหละตีมันอีกแค่นิดเดียว นี่ปล่อยไปเลยฮะ เฮ้ยโอ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนมันปล่อยมาเอาตายเรียบร้อย ขอเก็บของหน่อยสิโอเคได้ของมาแล้วมันคืออะไรวะเนี่ย แล้วตัวอะไรมาตีผมอะ โอเคตีมาเลยเนี่ยมังกรอ่ะแม่งรำคาญอ่ะมันชอบตามมาไอ้ murloc เนี่ยฮะเกิดกันเยอะมากเลยแถวเนี้ย จะต้องเพิ่มอีกอ่ะเพิ่มอีกนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> ลุมตีมาเลยพวกนาย เดี๋ยวลองผสมธาตุดูแล้วกันนะเอาเจ้าดาจินมาแล้วกันนะจัดไป ไปเลยมันจะเป็นตัวอะไรฮะฟิวชั่นกัน ต้องลองดูอ่ะตอนนี้ มีแม่มดตัวนี่หว่า เฮ้ยอ๋อเอ้ย banshee เหรอ แล้ว banshee มันมาจากไหนอะเฮ้ยทำไม banshee ตัวใหญ่จังเลยเฮ้ยหรือว่าตัวของผมวะ เฮ้ยหรือว่าไอ้ตัวนั้นมันผสมกันเป็น banshee เหรอ ไอ้ดาจินกับไอ้ตัวปีศาจหินเนี่ย เฮ้ยมันต้องลองดูอีกฮะ เดี๋ยว summon มาเพิ่มแล้วกันนะ เพิ่มเลยเพิ่มเลยโอเคตีมันตีมันอ๋อนี่ไง อ๋อมาใกล้กันเป็น banshee นะฮะเอ้ยดีว่ะ banshee ตัวโคตรใหญ่โอเคผมได้ knowledge ของ banshee มาแล้วฮะ1 knowledge โอเคโอ้โหเสียงแม่ง <laughs> หลอนมากนะฮะ เดี๋ยวขอทำการลงก่อนละกันนะ เอาให้ลงสิลงสิลงสินั่นแหละ เหลือแต่แม่มดนะ1ตัวตรงนี้ มาสิโอ้โหไม่ปาพิษใส่ตีไปเลยอ่ะตีหน้าไป เรียบร้อยฮะตาย แล้วก็อุ๊ยตัวนี้มัน emerald นี่หว่าแต่ของเต็มอุ๊ย creeper มาแล้วผมติดอะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไร โอเคเก็บมาก่อนฮะ โอ้ของเต็มอีกแล้วเอาถ่านหินทิ้งบ้างเลยเก็บ emerald มาต้องการ emerald มากๆแล้วก็ขอทำการทดสอบหน่อยซิมันจะได้ไอ้ปะ banshee ปะ แล้วผมติดอะไรวะเนี่ยเอาปีศาจหินมาแล้วกันนะ คือกดมาซี่นั่นแหละเรียบร้อยแล้วก็ทำการ spawn เลย summon มา เฮ้ยนี่ไงได้เป็น banshee นะฮะเป็นผีเวล2ซะด้วยโอ้โหเป็นตัวโคตรใหญ่อะมันผมว่าผมชอบนะไอ้ตัวนี้มันเท่ดีอะมันหลอนๆแบบเท่ๆนะ โอเคก็ผมว่าพอแล้วกันนะคลิปนี้คือ <laughs> คนอัดคลิปเริ่มเจ็บคอแล้วโอเคนั้นก็ ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนละกันผู้ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ถ้ากันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย